แม่ไม่คิดละสิผมจะเปิด intro แบบเนี้ย
ปั๊บเดี๋ยวนะมันเคยมีทูด้วยเหรอ
จากรีวิว tier เก้าช่วงต้นที่ผมรอเว้นช่วงไปประมาณสี่เดือน
ไอ้ลี่มันขี้เกียจเล่นน่ะเกมหมา
แต่ก็นั่นแหละฮะสุดท้ายก็ต้องมาทำอยู่ดีเพราะยิ่งเป็นช่วงนั้นรถก็เยอะขึ้นเช่นกันเนี่ยตอนนี้เจ็ดสิบมาละ
แล้วพอรถใหม่มาปุ๊บคนดูก็ทักปั๊บเลยนานานาล่าสุดใหม่หนึ่งละ
เพราะฉะนั้นก็เลิกทวงสักทีหาความรำคาญเอาเป็นว่านะมาเริ่มกันดีกว่ามาและก็แน่นอนฮะสิ่งที่ผมพูดนั้นสามารถเป็นแนวทางได้เตรียมไปทำตามนะขอร้องเพราะว่าสิ่งที่ผมพูดนั้นขัดแย้งกับ community แบบสุดๆ
พวกเขาไม่ยอมรับเจ้าลี่ด้วยซ้ำมา
เอ็ม บี ที เจ็ดสิบ
รับต้นแบบสู่ไอปวม
Matching และเกียร์เก่าสัญชาติอเมริกา คลาส Main Battle Tank ติดปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบสองมิลลิเมตร ความเร็วเคลื่อนที่และความเร็วถอยหลัง หกสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงพลขับ สาม นาย reload เจ็ดจุดห้า วิ กระสุน เอช อี เอ ที เอ พี เอฟ เอส ดี เอส และ เอ ที จี เอ็ม เมื่อคุณลองขับครั้งแรก คุณจะรู้เลยว่าคันนี้มันหนักแปลกๆ ก็รถต้นแบบไอบวมอ่ะ มันมีทั้งป้อมที่หนาและปืนที่ใหญ่ทำให้ตัวมันนั้นถูกมองเป็นรถถังหนักมากกว่ารถถังกลาง แต่อย่างไรก็ตามความเร็วของมันนั้นถือว่าสูงอยู่ดี แค่ช่วงต้นมันจะออกตัวช้าไปนิดนึง แต่ไม่เป็นไรฮะเรื่องนี้นั้นให้อภัยกันได้ ส่วนเรื่องปืนนั้นด้วยความที่ว่ามันติดปืนขนาดใหญ่ หากยิงเข้าไปได้ทีความเสียหายนั้นรุนแรงแน่นอน ส่วน เอ ที จี เอ็ม นั้น
ก็ตามนั่นแหละนะ
อย่าหาใช้หากมันไม่ใช่รถเตาจริงอะนะ และก็ไม่รู้ว่าทำไมมันมีเกราะแต่ไม่ได้หนาขนาดนั้น หลักๆจะประมาณนี้ โดยรวมแล้วนั้นมันคือรถที่ดี แบบที่ว่าหากคุณนั้นเจอหน้ามาทีคุณก็ต่อกรยากอยู่ แต่มันก็ไม่ตึงมือขนาดนั้น ก็แน่นอนแหละใครยิงก่อนได้เปรียบ แต่ถ้าหากว่ารถคันไหนยิงหลังได้เปรียบนี่ไม่ต้องพูดฮะ tier S ไปเลย ตามที่ว่าแหละฮะ Tier A เอ็ม หกสิบ เอ ทรี ที ดี เอส
เอ็ม หกสิบนี่อยู่ทุกที่จริงเหรอ
Main Battle Tank ติดปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้ามิลลิเมตร ความเร็วเคลื่อนที่ สี่สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถอยหลัง แปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงพลขับ สี่ นาย reload หกจุดเจ็ด วิ กระสุน เอช อี เอ ที เอฟ เอส เอช อี เอส เอช เอ พี เอฟ เอส ดี เอส รูปแบบที่หนึ่ง เอ พี เอฟ เอส ดี เอส รูปแบบที่สอง หากตัวคนนั้นเคยเล่น เอ็ม หกสิบ เอ หนึ่ง
มันก็ได้จะเกิดกับทุกคนนั่นแหละก็ตัวบังคับไปซื้ออะนะ
คุณจะรู้ว่าไอ้คันนี้นั้นไม่ต่างอะไรกันมากหรอก ทั้งขนาดปืนที่หนึ่งร้อยห้าเหมือนเดิม ลากไปยังเกาะทีละคุณนั้นถอด อี อาร์ เอ ปุ๊บ มันก็จะกลายเป็น เอ็ม หกสิบ เอ หนึ่ง ต้นฉบับเป๊ะๆเลย
แต่ก็ยังดีแหละเขาจับฟันมาให้อะนะ
แล้วเคยได้ใช้ไหมอ่ะ
อ่าไม่อยากเล่นมาตลอดเลย
แต่ก็ยังดีหน่อย เอ็ม หกสิบ รุ่นนี้มีลูกเข็มด้วย เพราะว่า เอ หกสิบ เอ หนึ่ง นั้นไม่มีลูกเข็มใช้ยากจัดๆเลย ในเรื่องของตัวปืนนั้น เอ็ม หกสิบ รุ่นนี้ถือว่าดีพอสมควร
ในวงเล็บและที่มันควรจะเป็นนะนะ
แต่ก็อย่าลืมนะว่าเราอยู่ใน tier ที่รถถังส่วนใหญ่ใช้ปืน หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรกัน มันก็แน่นอนแหละ แตกต่างกันได้ชัดอยู่แล้ว ส่วน อี อาร์ เอ นั้นมันมีเหมือนไม่มีอ่ะ เพราะว่าคุณก็สามารถยิงเข้าใต้ป้อมได้อยู่ดี เนี่ยเนี่ยเพลล่าเบิ่มๆเนี่ยยิงไปสิเป็นแห้งแน่นอนเนี่ย แต่ถ้ามานั่งถามว่าด้วยรวมมันโอเคไหมผมโอเคนะ คุณสามารถใช้คดีในการเล่นมุมกดได้ มีปืนที่สามารถยิงเพลล่าของถังโซเวียตได้ แบบที่ยิงไปแล้วมันแห้งจริงๆอะนะ แต่ก็นั่นแหละฮะ มันที่จะไม่ได้โดดเด่น มาเป็นแค่ เอ หกสิบ ที่สามารถสู้กับ ที เจ็ดสิบสอง ได้ แต่ก็นั่นแหละฮะ มันดีแต่ไม่ได้โดดเด่น tier B เอ็ม ทรี เอ ทรี Bradley
พี่สองบ้องตัวตึงจ้า
ไอ เอฟ วี ติดปืนในขนาด ยี่สิบห้า มิลลิเมตร ความเร็วเคลื่อนที่ หกสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถอยหลัง สิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงพลขับสามนาย reload ปืนกลนั่นแหละ มันมาพร้อมกับ missile สองบ้อง ที่มีขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบสอง มิลลิเมตร บี จี เอ็ม เจ็ดสิบเอ็ด โท ซึ่งใช้เป็นรุ่น โท ทู บี กระสุน เอ พี ดี เอส รุ่นที่หนึ่ง เอ พี ดี เอส รุ่นที่สอง เอ พี เอฟ เอส ดี เอส โดยความที่ว่าคันนี้นั้นเป็น ไอ เอฟ วี เรื่องก่อนนี่ไม่ต้องคุยอะไรมากเลยฮะ ออกไปพวกแห้งปั๊บเลย
มันก็บ้าไปปกติอยู่ละ
แม้ว่าตัวมันนั้นมีปืนขนาด ยี่สิบห้า มิลลิเมตรคอยช่วยอยู่ แต่มันก็ไม่ได้มีความสามารถในการจัดการรถถังหลักบางคันได้
ก็ตามที่เห็นแหละนะ
แต่ก็นั่นแหละฮะ เพราะใช้จัดการ เอ เอฟ วี ได้อยู่ จุดเด่นของมันเลยคือ missile หัวรบของมันนั้น มันคือ เอ ที จี เอ็ม รุ่น โอ ที เอ
โอต้าปะ
มันจะมีค่าเจาะเกราะที่น้อย แต่จะระเบิดเองหากตัวมันนั้นอยู่บนหัวเป้าหมาย
ตำดำวันนี้ปลอปลาน่าดูเลยนะ
ก็ใช่ฮะ ตามที่ Tawari บอกเลย ด้วยการเจาะเกราะแบบนี้เอง แม้แต่รถถังเกราะหนาบางคันนั้นยังแห้งไปไม่รอดเลย
มันระเบิดจากด้านบนนะ
แต่ดึงอวยสักขนาดนี้มันก็มีข้อเสียอยู่ ข้อแรกเลยเรื่องบ้องนี่แหละ ผมไม่ได้ว่าแล้วถ้าจะมาเคลื่อนที่ยิงไม่ได้นะ แต่ที่ว่าเลยคือมันกลับอยู่ที่ด้านใดด้านหนึ่งมากกว่าตรงกลาง นั่นเลยทำให้เวลาที่คุณเล่นทางขวา เอ ที จี เอ็ม มันจะติดสิ่งก่อสร้าง ทำให้พลาดโอกาสยิงนัดแรกไปอย่างน่าเสียดาย
และก็นั่นแหละนะไม่มีโอกาสสำหรับครั้งที่สองจ้า
มันนั้นเป็นรถที่ศัตรูกลัวแต่คนให้ปวดหัว และได้สาเหตุนี้เองผมจึงให้ Tier A ฮะ ส่วน เอ เอ ก็ไว้ท้ายคลิปดีกว่าเนาะ
ไอ้ลี่ก็ไม่อยากเล่นนะเอาง่ายๆ
แซด ที แซด เก้าสิบหก
สติ๊กโซเวียตนะ
Marching และ tier เก้าสัญชาติจีน คลาส Main Battle Tank ติดปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ความเร็วเคลื่อนที่ ห้าสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถอยหลัง เก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงพลขับสามนาย reload เจ็ดจุดห้า วิ กระสุน เอช อี เอ ที เอฟ เอส เอช อี และ เอ พี เอฟ เอส ดี เอส ตัวของรถนั้นมีหน้าตาคล้ายที่เจ็ดสิบสอง ซึ่งน่าทำให้วิธีการเล่นนั้นจึงคล้ายตามไปด้วย
Oh no.
และก็แน่นอนว่า tier เก้านั้นส่วนใหญ่แล้วมักจะติดปืนขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร นั่นก็หมายถึง ห้าคนนั้นยิงเข้าถูกจุด ก็เตรียมตัวแห้งกันได้เลย อ่า และก็ใช่ฮะ เพจล่างนั้นคือจุดอ่อนหลักของมัน
ก็อาจจะโดนโซเวียตนะเอ๊ะว่าแต่นะเพจล่างนี่คือจุดอ่อนของรถถังทุกคันใช่ไหม
ก็ตามนั่นแหละฮะ ตัวของมันนั้นมีเกราะที่หนา แต่ก็ไม่ได้หนาถึงขั้นยิงจุดไหนไม่เข้าเลยอะนะ มีความเร็วที่สูงกว่าเป็นรถถังโซเวียต ความคล่องตัวก็ดี แต่ก็แน่นอนที่ว่ารถทุกคันนั้นจะมีข้อเสีย และข้อเสียนั้นคือ ก็นั่นแหละฮะ ที เอส จ้า ซี เอ็ม สิบเอ็ด
เอ็มหกสิบอีกแล้ววะ
ผมจะขออนุญาตไม่พูดถึงมันซ้ำละกันฮะ ก็มันคือ เอ หกสิบ เอ สาม นั่นแหละฮะ มันแตกต่างแค่การวาง อี อาร์ เอ เท่านั้น ตัวเรื่องที่ว่าคุณจะเลือกมันยังไงก็เรื่องคุณเลยฮะ เพราะฉะนั้น tier B ฮะ เป็นกลางสุดแล้ว การที่รถสักคันนั้นจะมา tier C ได้ นั่นก็หมายถึงมันต้องเล่นยากแบบที่เว้นกับเอื่อมละอาใช่ในอาร์ตหนึ่งนั่นแหละแม่
พอแล้วพอแล้วเลิกวนเลิกวนเลิกวน
เอ เอฟ ที ศูนย์ เก้า เอ ที จี เอ็ม Carrier ติดบ้องขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบสอง มิลลิเมตร มีกันอยู่ สี่ บ้อง ความเร็วเคลื่อนที่ เก้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถอยหลัง แปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงพลขับ สี่ นาย โหลดกระสุนใหม่ หนึ่ง วิ ใช้เวลาในการเปลี่ยนกระสุนใหม่ สิบห้า วินาที กระสุน เอ ที จี เอ็ม ที มันคือรถติด missile ที่ให้มากับสี่บ้อง ถ้าหากว่าคุณนั้นยิงไปนัดหนึ่ง คุณสามารถยิงเพิ่มอีกนัดได้โดยที่ไม่ต้องโหลดใหม่ และเมื่อคุณนั้นยิงครบ สี่ ครั้ง ส่วนที่เอาไว้ยิงนั้นจะเข้าสู่ตัวรถ เพื่อเป็นการโหลดกระสุนใหม่อะนะ และด้วยความที่ว่ามันเป็น เอ ที จี เอ็ม คุณสามารถใช้เทคนิคพิเรนยิงได้
แล้วมันก็โดนด้วยนะ
และถ้าเกิดว่าคุณยิงโดนทีนัดเดียวรู้เรื่องฮะในวงเล็บหากคุณนั้นไม่ได้พลาดจริงๆอะนะ และด้วยความที่ว่ามันเป็นรถดักยิงมันจึงบางฮะซึ่งถ้าเกิดว่ามี arty ลงด้วยก็อวยพรเลยฮะขอให้คุณรอดจาก arty แล้วกันเนาะและถ้าถามว่ามันเล่นง่ายไหมก็เล่นง่ายฮะและถ้าถามว่ามันแรงไหมเลี้ยวผ่าสองยังแห้งอ่ะหากว่าคุณนั้นดักยิงได้ดี มันจะกลายเป็นรถที่สู้ยากมาก ยกเว้นแต่ว่าคุณจะเอาคันนี้ไปเล่นพิเรนแนวหน้านะจากที่มันจะกลายเป็นรถตีมันจะกลายเป็นรถแย่ทันทีก็ข้อเสียในการอัพหนึ่งนะฮะเพียงแต่ว่าอัพหนึ่งนั้นไม่ควรมาดักยิงแบบนี้ มันใช้งานยากเกินแบบนั้นน่ะ เพราะฉะนั้นสำหรับคันนี้ ที เอส ฮะเอาไปเลยปะฮะสุดท้ายก็ถึงเวลาสินะ ปืนต่อต้านอากาศยาน เจ เอ เอ ของเรา โดยความที่ว่ามันไม่ได้มีความสามารถในการจัดการรถถัง
ก็ไงได้มาคนละหน้าที่กันนะ
มันจะไปอยู่ใน tier เอ เอ ตามระเบียบ เพราะว่าถ้าหากผมให้ tier จริง ไม่ C ก็ B นั่นแหละ
อ่าเอาเป็นว่าดูกันดีกว่านะ
เอ็ม ทู โฟร์ เซเว่น
เอ็มหกสิบที่การได้เป็นเอเอนะ
ความสามารถในการยิงรถนั้นไม่ต้องคุยเยอะฮะ
จะบ้าเหรอบานาน่า
ซึ่งถ้าเกิดมีคนบอกว่าแค่ยิงได้ค่าก็พอแล้ว อ่ะ ใช่ฮะ ผมมาจริง มันสามารถทำได้ทุกคันนั่นแหละ และก็แน่นอนว่าเรานั้นรู้ว่าต้องอ้อมด้านข้างเพื่อยิง และถ้าหากว่าคุณรู้แบบนั้น ใช่ฮะศัตรูก็รู้ด้วย และมันก็แน่นอนที่ว่าศัตรูนั้นจะไม่ปล่อยให้คุณมาเด็ดขาด
เขาจะดักเราคนออกมาเลยแหละ
ก็ตามนั่นแหละฮะ อย่าทำดีกว่าเนาะ พี จี แซด ศูนย์ เก้า คุณก็น่าจะพอรู้บ้างแล้ว ว่าผมนั้นจะพูดว่าอะไรอะนะ เพียงแต่ว่ารอบนี้นั้นพี่แกได้กระสุนน้อยไปหน่อย ยิงหมดไปรอบหนึ่งไปต่อไม่ได้เลย
น่าจะโดนเนื้อป่าเนาะ
ต้องขออนุญาตชี้แจงก่อนว่าช่องนี้นั้นไม่ใช่ช่อง Water By และคลิปที่ผมทำนั้นผมทำตามความอยากทำล้วนๆเพราะฉะนั้นแล้วผมจึงไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ในตอนที่คุณนั้นบอกให้ผมทำสิ่งต่างๆเพราะฉะนั้นก็คุณสามารถคอมเมนต์ได้ฮะคุณสามารถบอกแบบเออรถคันนี้ดีนะรถคันนี้ไม่ดีคุณชอบไหมไม่ชอบอะไรคันนี้หรือว่าจะมาแก้ต่างที่ผมพูดไปก็ได้ไม่ใช่แบบเออพี่มาคนแรกได้พี่มาคนสองนะพี่
ถ้าแบบเป็นจะเสยหน้าให้เลยนี่เลย
เพราะฉะนั้นในคลิปนี้หากใครนัดพิมพ์แรกเป็นสองมาแล้วดูคลิปจนถึงตอนนี้ลบคอมเมนต์เดี๋ยวนี้ซะก่อนที่ผมนั้นจะเอากูไปแขวนใน Discord อะนะเนี่ยในในกระคันมาคันมือเลย
แม่ไอรี่นี่หัวใจเย่เลยนะนั่น
เอาเป็นว่าพอแค่นี้ก่อนละกันเนาะเอาล่ะไปแล้วเจอกัน